บันทึก หรือยังโอเคบันทึกละ มา เรา วันนี้ผมก็ มาสุ่มนะครับตามเขาเหมือนเดิมเกม Honkai Star Rail กับท่านเปาหลวงพ่อเปาสถิติไร้พ่ายของเรา ก่อนหน้านี้สุ่มมาเมื่อมีเขาดูไลฟ์ผม11ตู้ผมไม่เคยหลุด rate ครั้งนี้จะเป็นเกราะกำบังให้ดีที่สุดของผมหรือไม่มันจะเป็นตู้ที่12หรือ13ที่ไม่หลุด rate หรือไม่เรามาดูกันวันนี้ หลวงพ่อคนนี้ไม่ทำให้ผมผิดหวังซึ่งหลวงพ่อผมกับเพื่อนผมสุ่มไปก่อนหน้านี้ละก่อนผมละหลุด rate ทั้งคู่เราน่าจะดวงดีอยู่มา หลวงพ่อเปาครับให้ผมไปอยู่ตรงไหนครับ
อ่าไหนดูสิ อืม
กูคนหนึงเนี่ยรอสาบส่งมึงอะไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยมีคนรอสับส่ง
แต่พล
เดี๋ยวผมเพิ่มเสียง
เออ เปิด
เสร็จเป็นเพื่อนกันเลย
ไมค์บอก
เปิดเสนาจิงหยวนเนี่ยแหละ
เอาตรงนี้เหรอ
อ่าตรงนี้เลย
เดี๋ยว
อืมขิงจินหยวน
เสียงมันตีมันดังไป เอาเหลือสัก3 2มาเอาตรงนี้นะปั๊บอ่านหน้าทางนี้ปึ๊บ
อ่าฮะหน้านี่อ่าฮะ
เดี๋ยวรับอันนี้ก่อน
รับ
ว้า
1,000
ว ใจดีเกินเจม
อืม
ใจดีเกิน
รับอีกสัก600
บวกเข้าไป ยังวันนี้ เดี๋ยวกูเลื่อนไมค์มาใกล้ปากก่อน แล้วอันนี้กูยังแลกไม่หมดด้วยนะเพราะอันนั้นกูไม่พอ ไปอีก10ลูกปึ้มเป็นเท่าไหร่
174 173
173บวกกับนั้นอีก3ก็จะเป็นประมาณ176เกือบ80มา โอ้ถ้าสุ่มไปเรื่อยเดี๋ยวก็80 90ดีใช่ปะ
นะฮะ
มา เราจุดมุ่งหมายของเราวันนี้ก็คือจะกดนายพลเสร็จปุ๊บเราจะยังไม่กด LC เราจะไม่กดอาวุธเราจะไปกด Robin ต่อเพราะว่า Robin ต้องเล่นคู่กับนายพลแต่ตอนนี้นายพลต้องมาก่อน มา
อืม
กดเลยนะครับ10โลแรก ก่อนหน้านี้ยังไม่
ไป
ประมาณ5ลูกละตอนนี้ลูกที่15ไป ทองเลยดิต้อมร้อง
อืมยัง
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาตัวใหม่มาเลยว่ะต้อม
เออตัวใหม่ตัวใหม่
<laughs> ต้อม ตัวใหม่มาเลยว่ะเพื่อน
ตัวใหม่ตัวใหม่เฮ้ย
<laughs> บอกต้อมสุ่มมาตัวใหม่ไม่ออก เลยล้างให้ดีไปล้างให้ดี มา
ธรรมดาที่ดี
โลที่20
ยี่สิบห้า
อุ้ยยังอีก
เอ้ยยัง
เป็น25
ก็ อืม
เอาตัวใหม่มาอีกแล้ว
อืม ตีหกไปเลยไหม
ตัวใหม่มา ตัวกูว่าวันนี้ C6 แน่นอนกูดูแล้วไหนละกว่าจะจบแล้ว Robin ด้วยมีโอกาส C6 สูง C ไหนละ C1 ใช่ปะ
สี่หนึ่ง
เราจะไม่เปลี่ยนสถานที่จริงเหรอนายพลผมศรัทธาตัวนายพลนะเอาที่นี่จริงๆใช่ไหมนายพล ฮะหลวงพ่อเปาเอาที่นี่แหละผมเชื่อหลวงพ่อเปา
อ่าที่นี่แหละที่นี่แหละเออที่นี่แหละ เออ
ตู้ที่12 เลยที่ไม่หลุดเลทไป
เบอร์ 15
เฮ้ยมาแล้ว
นั่นไง
มาแล้ว มาแล้วด้วย ดู
มาแล้วที่นี่แหละ
ผมเชื่อไงหลวงพ่อเปาอ่ะ
เออ
หลวงพ่อเปาอย่าทำให้ผมไม่อยากคาดหวังเลยหลวงพ่อเปา
เฮ้ย
หลวงพ่อเปา
ขนาดนี้แล้ว
ตัว12ไหม
อืม
หลวงพ่อเปาหลวงพ่อเปา
ออกไวออกไวอยู่ออกไว
เรียนเอาไปเบเบ้
ออกไวอยู่
เต็มหน้ากูเลยออกดียังออกไวสัตว์
ออกไวอยู่
โอ้โหดีตีเสียแล้วหลวงพ่อเปากู มันต้องมีบ้าง
ทีมกองแข่งเยอะจริง
ไอ้เหี้ย ทีมกองแข้งเยอะเกินว่ะกองแข้งแม่ง
ออกโล เดี๋ยวออกรถ ออกโลที่27เนี่ย
37ไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบเจ็ด
25 35ไม่ใช่เหรอเราสุ่มไป30ไงบวกกับอีก5ก็เป็น35ดิ อ๋อเดี๋ยวออก27อ๋อเออใช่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 ถือว่าออกเร็วอยู่
เออ ถูก อืม
มาเอออย่างน้อยหลุดเลทก็หลุดเลทเร็วไม่เป็นไร โอเคเมื่อกี้ได้ตัวอะไรบ้างวะโอ้ร้อยเหลือ140โลชิวๆลุ้นให้ ในพลรีบออกเร็วจะได้กด Robin ต่อ
เออฮะ
ไปเปลี่ยนที่ไหมลุงว่า <laughs> อ๋อตรงนี้ยังดวงดีอยู่คือออกเร็วอะดีแล้วใช่ไหม
อื ม แต่ตรงนี้เออยังดีอยู่ยังดีอยู่หงจุ้ยฮวงจุ้ยยังดี
อ๋อโอเคของจุ้ยยังดีอยู่ของจุ้ยในการออกเร็วยังดีอยู่แต่หลุดเลทเฉยๆใช่ไหมหลวงพ่อ
เออ ใช่ใช่ใช่มันฮวงจุ้ยมันคลาดเคลื่อนมัน
ไม่เป็นไรโอ้โหสำหรับหลวงพ่อ11 โลหลุดครั้งแรกผมไม่ว่าหลวงพ่อหรอก
เทพ
ผมบอกแล้วครั้งที่แล้วเออ
เทพมันไปเดิน เดินชนจิงหยวนเฉยๆ
อ๋อ
18
ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ทำไมมันออกอันเดียววะ
ลูกาลูก้า
18 ใช่ปะ18เดี๋ยวแลกอันนี้ก่อน
อ๋อก็ อืมอืม
โอ้ย
อืม
ไป เดี๋ยวเปิดตู้ถาวรแป๊บ
เฮ้ย
แวะก่อนแวะก่อน
เอา เปิดไปเยอะยัง
ไม่รู้ว่ะ ไม่เป็นไรผมยังศรัทธาหลวงพ่ออยู่
กูใกล้จะได้ทองแล้วกูถาวร
มาต่อครับหลวงพ่อ
ขอโบเนียขอโบเนียอีขอโบเนียอีหกเลย
37ลูกเนี่ยผมขอได้ไหมหลวงพ่อ
37อ่ะ อืม
เฮ้ยโอเคโอเคโอเค
อ๋อได้ได้ได้ให้ได้ให้
ไป หลวงพ่อ ยังนะหลวงพ่อนะ27แล้ว28 แล้วนะ
ยังยังยัง28
เอ๊ะออกอะไรวะ
กุดกุดละฮิสลิเบล
ของลบล้างโอเคหลวงพ่อผมอย่างน้อยอ่ะขอตัวใหม่ก็ได้หลวงพ่อให้สัก46ไป
อือฮึ
เปลี่ยนที่ไหมหลวงพ่อผมถามอีกทีนึงยังเอาที่เดิมยังยืนยันใช่ไหม
มันออกมาทีเดียว ไหนไหนไหน
สถานที่ยังเอาที่เดิมใช่ไหม
ไอ้ศรัทธายังไม่เสื่อมคลายตรงนี้แหละ
เออเอาศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ศรัทธาไม่เสื่อมคลายหลวงพ่อเฮียหลวงพ่อ ศรัทธาไม่เสื่อมคลายหลวงพ่อ โอ้โห 130เท่าเดิมเลยหลวงพ่อ
เอ้ย เห็นไหม
โอ้โหโอ้โหแล้วมารูแรกด้วย
โอ้ นี่ไงคือ ออก
โอ้โหหลวงพ่อ
ออก ใช่ออก29อ่ะ
หลอกโลแรกด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ออก29
โอ้โห สอนได้ปะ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 
อืม
โอ้ตัวใหม่ด้วยโอ้หลวงพ่อเกินผมขอตัวใหม่ด้วยให้ผมด้วยเหรอ
เนี่ย
โอ้ไปที่ Robin ต่อหลวงพ่อโลร้อยกว่าโลมันได้ลุ้นแน่
อืม
Robin เนี่ย
อืม
หลุดเลทหนึ่งรอบก็ได้ต่อวะ
อ่าโรบินเอาเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
เปลี่ยนที่ละโอเคหรือว่า
ก็ตรงไป
Robin มาแน่หรือว่า
เป็นนาโซนี่เป็นนาโคนี่ดิ
พินาโกนี่โอ้ไปยังไงวะเนี่ยมันติดอยู่ตรงเนี้ยมันออกไม่ได้อะดิ
อ่ากลับไม่ใช่เออ
กดยังไงอะ
กดกลับ
อ๋อโอเคโอเค
อ่าแล้วก็แผนที่สตาร์เรียว
ไหน
ข้างบนอ่ะที่เป็นข้างบนข้างบนแผนที่สตาร์เรียว
แผนที่สตาเรียวไปที่พินาโกนี่เนาะ
อ่าเป็นเป็นนาโคนี่อ่า
โอเคจะรอที่ไหนครับไปตรงไหนครับ
ไป อันสุดเอยอันสุดท้ายเลยเป็นเรือเหาะ
อ๋อ เรืออัคนีไปอยู่ตรงไหน
อ่าอยู่หน้าแปลงหน้าเลย
เนี่ย
อ่าฮะ
หรือตรงนี้ตรงนี้เหรอ
ไม่ได้เออเอาไป ไปข้างล่างอ่ะข้างล่างสุดอ่ะ
เนี่ยอ๋อนี่ล่างสุดตรงนี้
ที่เป็นสระว่ายน้ำ
โอเค
อ่า
โอ้นี่ครับผู้คนถึงหลุดเลทก็หลุดเลทเร็วครับถึงมาก็มาเร็วครับ
เป็นสระว่ายน้ำ อืมอืม
ถึงเราจะดวงซวยแค่ไหนเราก็ไม่ซวยจนสุดอะเรามีผู้ชายคนนี้ แต่ไปลู่นี่ผมไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรอยู่
เออ ไปยืนยืนไปยืนอยู่ข้างหมูเลย
โอ้ยอยู่ข้างหมูหมูไหนอะ
อ่าหมูอยู่ในน้ำอะ
อ๋อนี่เหรอ ลงไปใช่ปะ
อืมอืมอ่าฮะอ่าฮะ
ตรงนี้เลย
เออหมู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 ตัวกลางอ่ะหมูที่ขี่กันอยู่อะเออนั่นแหละ
ไหนวะ
อืม
<laughs> โอเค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  เอาตัวละครนี้หรือว่าเปลี่ยนตรงนี้ไหมครับฮองจุ้ยไหม
เออ เออเอาเอาไฟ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 เอาไฟไฟมายืน
เดี๋ยวน้องมีนาเลย เอาไฟนะโอเคเพราะว่า DPS รอ DPS อยู่
อืม
มาต่อ กองแข้งเขายังทำงานอยู่ ไป Robin
บิน
Robin จัง คาถาเดิมคาถาเดิมขอคาถาเดิมก่อนทีนึง
โอ้ 19อ๋อเขาซาซิมุ
ซาซึมุไป
ซาซิมุ19
เฮ้ย
เออยัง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 
ไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยคล้ายๆจะใช่ไงเมื่อกี้ ได้คนของสายปัญญาใช่ปะ
จีเนียสจีเนียสรีพอร์ต
ATK ของเอ้ย กินเอ้ย ATK เพิ่มขึ้นถือว่าดีนะ
ของสายปัญญา
โอ้ไม่ใช่สายของไอ้การทำลายล้างนะ มา
อืม
ต่อครับ
ต่อ29
29เอ้าใช่เหรอ
ใช่ 29
โอเค Robin เออ
ยังยังยัง
ยัง กูหลอนเงาใบตั๋วมากเลยตอนนี้ ขอสัก 2A ขอสัก 2A โอ้โห
นี่เดียวเอสตา
แอตต้าเขาที่ฉายปะวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไป
กูใช้อยู่นะใช้แทนโลนเหมยอยู่ตอนนี้
ปกติ ปกติมันชอบออกโลที่30มันจะเป็น3ครั้งติดไหมถ้า3ครั้งติดแฮตทริกเลยนะเนี่ยวิพูดเล่นนะถ้าออกจริงอะแฮตทริก
อืม 39
โอ้โห
ยังว่ะ
คุณ Robin โอ้โหออกครั้งละหนึ่ง
ทำลายล้าง
ไปถึงจะถึงอาวุธบ่เนาะจะถึงอาวุธบ่เนาะ
49
ไปต่อไป49
เนี่ยก็มีลุ้นอยู่
เอาไง ยังศรัทธาที่เดิมไหมหลวงพ่อหรือไงหรือต้องเปลี่ยนตัวละครอะไรไหม
ยังศรัทธาอยู่
ยังศรัทธาอีกเหรอ
ยังศรัทธาอยู่ เออ
ไป
อะไรวะ
ศรัทธา ส่วนมากมันลึกๆอย่างเงี้ยมันมักจะไม่หลุดเลทนะ
อืม อันนี้น่าจะสองทองปะ
โอ้โหมาอีกแล้วว่ะ
เอ้ยทองเดียวเองวะ เกือบ
77โอ้ my god เดี๋ยวแรกนี้ก่อน
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ววะลืมดู
เมื่อกี้เท่าไหร่
เออ 49ไปแล้ว
ต่อไป 59
49ไปแล้ว อืม
โอ้ my god มา ต่อไป Robin ขอจุ๊บทีหนึ่ง รักนะรักมากด้วยรักมาก
เหมือน เหมือนเหมือนมีแนว เหมือนมีแนวโน้มว่าจะสุดว่ะ
Robin ตัวเมตา
เปลี่ยนที่เลย
โอ้โหไอ้สามอัน
เฮ้ยสาม เฮ้ยเหมือนดวงจะมานะ
มา น่ะ <laughs> เอาอีกแล้ว เอาไงหลวงพ่อเอาไง รอบนี้ไม่ออกเปลี่ยนที่ใช่ไหม
เอาเอาเอา รอบรอบเออเอารอบนี้ไม่ออกเปลี่ยนที่
เท่าไหร่แล้วเนี่ย59ใช่ไหมต่อไป69แล้วหลวงพ่อ
เออ ใช่
เท่าไหร่นะตอนเนี้ย
59แล้วต่อไป 69
59 เอาไปกดหนึ่งลูกเพื่อ60ก่อนเหรอ
แล้วแต่
เอาแล้วแต่หลวงพ่อไง
หนึ่งลูกก็ได้ เอาหนึ่งลูกแล้วเปลี่ยนที่เลย
โอเคหนึ่งลูกก็เปลี่ยนที่ โอเคครับโอเคตัวที่60โอ้ย
อ่าฮะ ยัง
พอ60ป่ะ ต่อไป70 เปลี่ยนที่ไหน
เอาแผนที่มาเอามัน ดูแผนที่ดิ บนเรือนไม่น่าจะอันนี้เท่าไหร่ละ ไปสวนสนุกดีกว่า
เราทำไมไม่ไปหาอยู่ห้องน้องเลยวะ
ห้องน้องอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงไหน
เออ เอางี้กันอยู่หน้าเวทีเลยไหม
หน้าเวทีอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาเอาสตูดิโอสตูดิโอผืนทรายอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
ไปโรงแรมแดนฝันปะหรือไง
อืม ไปเปิดที่ห้องเราเลยดีไหม
มันอยู่ตรงไหนอะห้องเราอะ
อ่ามันอยู่ในห้อง อยู่อันที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อเนี่ย
ข้างบน โรงแรมความจริง
อยู่นี่
มันจะมีห้องเราอยู่เดี๋ยวเลื่อนลงมาข้างล่างเออเปิดตรงนี้ก็ได้เออหน้าประชาสัมพันธ์เนี่ย
เออโอเคอ๋อน้องจะมาต้อนรับใช่ป่ะ
ใช
อ๋อเออตอนเริ่มเรื่องเราก็ต้องให้น้องมันต้อนรับดิ
่ อ่าฮะ
มันใช่ที่ประชาสัมพันธ์เลยตรงเนี้ย โอ้ใช่ปะ
เนี่ยข้างหน้าเออประชาสัมพันธ์
นั่งรอนั่งรอนั่งรอ เอานั่งไม่ได้ด้วย เอานั่งไม่ได้วะ
นั่งไม่ได้
เอาไงเอายืนรอตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนี่อยู่ตรงนั้นประชาสัมพันธ์เฮ้ยนี่นั่งตรงนี้ได้นั่งตรงนี้ได้
ช่างมัน เออยืนรอตรงนี้ เออ
โอ้โหเกมดี <laughs> อะไรเนี้ย นั่งไม่ได้สักที่เลยวะเราจงจุดประชาสัมพันธ์ก็ได้ ไปต่อ
อือฮะ
โลที่70โอ้โห โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เล่นสิลงกดได้พ้น
เกือบละ เกือบไปกดเลยพ้นนะ
ไป
70
โอ้โห
อืม กัน
โอ้โห
ออก80แล้วล่ะ
โอ้โห กดทีละโลดีวะ
เออออกแล้วล่ะ ออกแล้วเอาละกดไปเลย10นั่นแหละ
สีไปเหรอ
นะ
เผื่อซ้อนใช่ปะ
นะฮะ
เราศรัทธาเรามั่นใจ เรามั่นใจ
อืม มันใจ
เรามั่นใจ
อือ
เฮ้ย เรามั่นใจ โอ้ย
สารขึ้นมา
เอ้ยอันแรกเลย
เอ
เดี๋ยวขอ
เอ็ด
ดมยาดมแป๊บ เฮ้ย เพลง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว Google เดี๋ยว
อืม
เราต้องเปิดเพลง Robin เพื่อบิวเว้ย เราต้องเปิดเพลง Robin เพื่อบิวใช่ป่ะเพื่อน
ชื่อเพลงมันอะไรนะ
ไม่พิมพ์คำว่าพิมพ์คำว่าเพลง
Welcome to my world เหรอ
Robin ก็ได้
เออ
Honkai Star Rail เพลง
อ่า Welcome to my world
Robin อันไหนอันนี้ใช่ป่ะ หรืออันนี้เดี๋ยว
ชื่ออะไร
นี่แหละนี่แหละ
ขอแนะนำไอศครีมรสชาติใหม่จากแมกนัมแมกนัมมัทฉะครัมโบเพราะว่าไอศครีมนี้เนี่ยเขามีมัทฉะเข้มข้นข้างใน
วะถ้าออกปุ๊บจะกดเพลงนี้ทันที เฮ้ยเปิดไว้ก่อนเลยเปิดไว้ก่อนเลยดีกว่านะ
เออเปิดเลยเปิดเลย
มา
สอง
เดกอเดชะโอ้ยคนลึก
14 15ต่อไปเลยความจริงแล้ว
เล่นเน็ต Robin
ความ
เปิดเพลงได้ผลว่ะ ได้ผลว่ะ
โอ้มีเหลือเปิด
โอ้รักรักรักมาก
อาวุธสบายสบายเลยนี่หว่า
โทปานน่ะค่อยไปทำกิจกรรมต่างๆแล้วเก็บแบบให้หมดก็มีโอกาสก็ค่อยลุ้นก็ได้แต่ตอนนี้พอเปิดอาวุธก่อนถูกต้องปะ เพราะว่าของกูเยอะอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ทีมครบทีมครบทีมครบ
ครบ ต่อไปอาวุธ
เดี๋ยวฟังเพลงกัน มาขอบคุณครับน้อง Robin อุตส่าห์เปิดเพลงน้อง Robin เลยเนี่ย โอ้โหได้ทีมดีละ ขึ้นอยู่ว่าที่จริง E1 อะ Robin โคตรดีแต่เอาไว้ตู้หน้าอยากได้ E1 อยู่นะแต่ไม่ดีกว่าเอาอาวุธดีกว่า50 โล มีโอกาสที่จะได้ลุ้นหนึ่งรอบป่ะวะ
อันที่สามอันที่สาม
อ๋อลง <laughs> เกือบ ไหนอ่ะ
อันที่สามไม่ใช่อันที่
อ๋อโอเค
อันที่สามเออนั่นแหละ
50 ลูกมีโอกาสป่ะวะ
ก็มีโอกาสค่อน
ได้ ได้มีโอกาสอยู่ที่จะออก 50อัตราสูงอยู่50อ่ะ
ข้างสูง
ดีกว่า30
อืม
30 40ยังมีเสียวๆยังมีโอกาสที่จะนั่นอยู่แต่50ถ้าไม่ลึกจริงอ่ะมันไม่น่าถึง70หรอก
Robin E1 Robin E1
ไม่ E1 เอาไว้รอบหน้า กูชอบนายพลมากกว่า E1 มา อาวุธ เฮ้ยเอาฐานที่ล
เปิดื
มเอาไงครับ
เปิดเปิดเปิดไปเท่าไหร่นะ
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวดูก่อน กดยังไงวะ
เออเออ
อันนี้
อาวุธ
ดูรายละเอียด
ดูรายละเอียด ประวัติ
4โล
โอ้โหเปิดไป4 โล
ไม่เป็นไร เอาสถานที่นี่ไหมหลวงพ่อเปาหรือยังไง
อืมเอาเป็นโหลฟู่ดีกว่า
ปกติอะ ถึงมึงดูยังไงช่างนะถ้ามึงดูอะลึกๆเนี่ยยังไม่เคยหลุดเลทจริงๆถ้าลึกจริงๆอะมันจะไม่หลุดเลท
สถาน
ถ้าหลุดเลทก็มาเร็วใช่ปะล่ะ
เออ
ถือว่ายังมาตรฐานยังดีอยู่เท่ากับว่า10เท่าไหร่วะ11 10 13ตู้หลุดเลท1ใช่ปะ แล้วหลุดเลทเร็ว
กู
เออ
ด้วย
ลึกทั้งลึกทั้งหลุดเลย
<laughs> มา เอาไงลุงว่า ผมตามใจหลวงพ่อเอาสถานที่หรืออะไรยังไง
กูหมุนตัวกูไปหมดละ ไป ไปหลัวฟู่ครับ
เดี๋ยวฟู่
อ่าฮะ
ตรงไหนครับ
อ่าไปที่ ออลัม แอร์ไลน์
ตรงไหนวะ
อันที่สี่อ่ะ
นี่ใช่ปะ
เออออลัมแอร์ไลน์
แล้วตรงไหนว่าตรงไหนตรงนี้ก็
ไปข้างบนเลยข้างบนเลย
นกเหรอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้ท่าเรือ
อ่าฮะ
โอ้โห
ท่าเรือ มารับสินค้าครับมารับสินค้า
โอ้โหมารับสินค้าอ๋อมารับสินค้าที่เป็นอาวุธ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคให้นายพลโอเคแล้วตัวละครยังยืนยังเป็นไฟไฟไหมยังคิดว่าเป็นไฟไฟหรือต้องเปลี่ยน
มัดเหมือนเดิมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีหัวหัวนี่หว่าเอาหัวหัวดีกว่า
โอ้ หัวโอเค เอาหัว มาอาวุธ เรามาเลือกอาวุธกันต่อ ขอคาถาครับครั้งที่แล้วหลุดเหล็บไม่ใช่คาถาไง
โอซาเซมุ
ซาเซโม
โอซาเซมุ
โซโม เซ
ซาเซมุอืม
ไม่เป็นไรถือว่าเราท่องคาถาไปแล้ว เฮ้ยตัวอาวุธมันมีตัวละครออกปะต้อม เปา
อ่าอาวุธออกสามอันตัวละครออกอันหนึ่ง
หรือว่าสมมติอาวุธหรืออาวุธหรือว่า คืออะไร มันมีโอกาสที่เอาตัวละครจะออกไหมก็หมายอ่ะ
อ่า มีออกสามอันตัวละครออกอันหนึ่ง
ครั้ง ที่แล้วซิเลโซซิโร่ก็บอกว่าตู้อาวุธมีโอกาสที่ตัวละครจะออกกูสุ่มไปประมาณ70ลูกไม่ออกสักตัว
กูก็งงเหมือนกันกูก็ออก
กูงงเลย
แต่ทำไมมึงไม่ออก
เนี่ยตัวอาวุธอ๋ออาวุธของไอ้
สุชาง
ราชสังหาร มันเป็น stack อะไรอ่ะ
สแตทความ damage ความเสียหายครับ
โอ้ ที่ damage เพิ่ม โอเคมีโอกาสได้ใช้กับพวกพี่
เอ้ยแต่ว่ามันดีสุดในสี่ดาวเลยนะ
จริงเหรอ
เออ
เยี่ยมเยี่ยมมาถือว่าดวงดีมาละอันแรก ต่อครับ20
Easy
มุ
เออต้าออกมาสองอันเลย
โอ้โหปัญญา2อัน ปัญญาการโจมตีต่อเนื่อง
เบิร์ดออฟซี
ทำให้การโจมตีของผู้สวมใส่สร้าง damage เพิ่มขึ้น 24% โอเคถือว่าไม่เร็ว เฮ้ยใคร
เฮ้ยแต่ว่าอันติแต่ว่าเอาอันติของนายพลก็
เฮ้ย
ตีต่อเนื่องนะ
บอกต้องบอกไปแล้วตัวทำตัวไอ้คนทำไอ้คนสับแช่งเราไปแล้วเพื่อน
ไอ้
ต่อเลย
อะไร
ต้องรีบเลยอย่างเงี้ย30
ทำไมมันไม่ออกวะ
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ววะตัวนี้น่าเห็นบอกแล้วตัวละครไม่ออกหรอกเย้
แต่ทำไมของกูออก
แบ่งกัน4อัน โอ้ย ต่อครับหลวงพ่อ เราต้อง
เฮ้ย
มันต้องออกอาวุธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลวนใหม่ดีกว่า
มันต้อง รุ่นเหมยเหรอ
เออ เออ
มา
อืมนั่นแหละ เปลี่ยนฮวงจุ้ยเปลี่ยนฮวงจุ้ย
ผมมั่นใจว่าผมมีศรัทธาว่าเขาจะให้ผมใช้อาวุธของน้องไม่ให้ใช้อาวุธที่เป็นไอ้รูปท่ารูปเรือ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
มึงเปิดผิดไอ้สัส
กดอะไรเอากูกดตัวคอเหรอ
มึงเปิดตัว
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
เออ
กูหลงเลยไอ้สัตว์ มึงไม่เตือนกูอ่ะ
มือมึงไวจังวะ
โอ้โห ชิบหายแล้ว เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
30เอง
34โอ้โหชิบหายแล้วว่ะ
30 34
โอ้ย
โอ้ยเหลือเฟือเหลือเฟือ
โอ้โห ออกแล้วอันนี้
ทำไม ตัวละครไม่ออกจริง
แสดงว่า
มันเปลี่ยนวะ
กว่าจะจบแพทนี้ผมต้องสุ่มไปไอเล่นกิจกรรมสุ่มไปเรื่อยจนกว่าจะออกแล้วแหละถูกทหารแล้วแหละ
อืม
อีก4ลูกไปถ้ามันจะออกก็ต้องออกแหละโอ้โหพลาดเองว่ะ
อืม
โอ้ my god
อืม
แซดว่ะ ผมขอโทษหลวงพ่อผมขอโทษว่ะมันหน้าเหมือนกัน <laughs> ออกบ่อยจังวะเนี่ย โอ้
ไปให้นายพลใส่ก็ได้มั้งรู้สึกเหมือน
ใช้ได้เหรอ
อันติจะเป็นอันติจะเป็นโจมตีต่อเนื่องอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะหรือคิดหรือจำผิดมาเอง ไปอ่านไปอ่านใหม่ดู
โอ้โห จบแล้วว่ะหลวงพ่อผมขอโทษว่ะ ผมผิดเองอ่ะหลวงพ่อ ผมผิดเอง
ได้อีกสองอัน
ผมผิดเองว่ะ หลวงพ่อผมเสียใจว่ะ มัน real time ปะ
ไม่ไม่
โอเค เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมส่งไป10ใช่ปะโอเคเท่ากับว่า15
อืม
โลเอ้าหัว
ออก 15โล ก็มันยังไม่เลียวถาม
<laughs> มึงไม่ real time กูเลยนะโอเค
อืม
ไป โอ้ย sad sad sad
สรุปเปิดไป46สี่ประมาณ50 โลเป๊ะเลย
เป๊ะเป๊ะเหรอเมื่อกี้
อันนี้โลเอา
ก็อันนี้50อ่ะ
อันนี้โลอันนี้โลนี้โล50
โอ้โหจบหลวงพ่อจบละ ผมผิดเองหลวงพ่อเป็นงั้น60 โลหลวงพ่อ ผมขอโทษ
เฮ้ยก็ได้ตามเป้าอยู่
โอ้โห
ได้ตามเป้าอยู่
ตามเป้าอยู่ก็คือเป้าเราก็คือต้องเป็น Robin กับนายพลใช่ป่ะอันนี้ถือว่าเป็นของแถมแล้วก็ได้โลแถมจากอันนั้นอีก10
อ่าฮะ เออ
โลใช่ป่ะ
อืมอ่าฮะ
เราผมก็จะเล่นไปเรื่อยจนกว่า เอากดแล้วกดไปเรื่อยจนกว่าอาวุธจะออกจะรู้ไปอะไรผมอาจจะกดจนอาวุธออก2 รอบก็ได้ไม่แน่เหมือนกันแต่ผมมั่นใจว่าผมน้องรักผมมากผมไม่น่าให้ผมหลุด rate หรอก ถ้าสมมุติว่ากดหลุด rate ปุ๊บรอบต่อไปการันตีใช่ป่ะอาวุธอ่ะ โห
ใช่
อยากกดใจก็อยากกดตัวปาร์ตอยู่นะแต่
แต่ แต่เปอร์เซ็นต์มัน75% เลยนะ
อะไรคือ 75%
หลายคน
โอกาสที่จะไม่หลุด rate คือ 75%
ใช่
เอาอะไรมาหลุด rate ทั้งนั้น
อืม
เราจะโชคร้ายเป็น 25% นั้นเหรอ ใช่เหรอ
อย่าพูด
ดูรายละเอียดดิ
อย่าพูดอย่าพูด อย่าพูด
เออ
ก็นี่ก็ดูรายละเอียดนะ
ไหน
ไอ้ข้างบนน่ะก็มันเขียนเนี่ยเอ้ยเนี่ยข้างบนข้างบนไร้คนอ่ะมันเขียนอยู่
อ๋อโอกาส อ๋อ โอกาส 75% ที่จะได้โอ้75ถือว่าเยอะมากเลยนะ เราก็ ไม่มีหลวงพ่อเปาเราก็ไม่ควรประมาทอยู่ดีแหละใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ย ไม่ได้เล่นได้เรื่องทำนั่นทำนี่ไปเดี๋ยวก็ได้ อีกนานแค่ไหนมันถึงจะดูได้ว่าเรากดไปกี่โลแล้ว
ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โห โอ เค